ต่อมาก็คือเรื่องแทนแกรม เคยได้ยินแหละเนาะหรือไม่ก็อาจจะเคยเห็น หรือไม่เคยได้ยินเลยก็แล้วแต่ <laughs> ก็คือเรื่องแทนแกรม แทนแกรมอ่ะมีภาษาจีนด้วยมีภาษาจีนแสดงว่ามันมีที่มาจากประเทศจีน ฉี เฉียวตู่ฉีเฉียวตู่ ประมาณนี้ ก็คือแทนแกรม ซึ่งแทนแกรมอ่ะมันเป็นภาพต่อ ของจีนโบราณ ซึ่งเขาเอามาเล่นเป็นเกม แบบว่าเป็นเกม ลับสมองอะไรอย่างนี้เหมือนที่เราชอบเล่นกันหรือไม่ชอบเล่นก็ไม่รู้ ซึ่งมีคนให้ความหมายไว้ด้วย เรียกว่า แบบแผนกลอันแยบยล มีความหมายว่าอะไร แบบแผนกล อันแยบยล ก็คืออันเนี้ยมันเกิดมาจาก อย่างแรกเลยก็คือเราต้องมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งรูปก่อน พี่จะพยายามวาดให้มันจัตุรัส ตรงมากใครคิดว่าไม่ตรงควรไปตัดแว่น อ่ะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งรูปแล้ว เราก็จะแบ่งออกเป็น7ชิ้น7ชิ้นด้วยต้อง7ชิ้นต้องแบ่งแบบนี้เท่านั้นนะ ห้ามแบ่งเป็นแบบ8ชิ้น9ชิ้นอะไรอย่างนี้ ก็คืออันแรกเลยผ่าครึ่งก่อนตรงนี้ แล้วเราก็ วัดตรงนี้มาครึ่งนึง วัดตรงนี้มาครึ่งนึงครึ่งไหมครึ่งแหละพี่ไม่มีไม้บรรทัด แล้วก็ลากเลย ได้แล้วอันหนึ่ง แล้วก็ ลากจากตรงนี้มาอย่างตรงนี้แต่ว่าลากอ่อนๆพอเบาๆ อ่อนไปไหม ก็จะประมาณนี้ จากนั้นไม่พอ เราก็ลากลงมาตั้งฉากอีกรูปหนึ่ง ได้กี่รูปแล้ว1 2 3 4 5 6 6ขาดอีกหนึ่งรูป ก็คือรูปตรงนี้ ครบแล้ว7รูป ก็คือจะประกอบด้วยสามเหลี่ยมกี่รูปนับกัน ซึ่งสามเหลี่ยมที่ได้ต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากรูปที่1รูปที่2 3เป็นความสนุกในการเลือกสี รูปที่4แล้วก็รูปสุดท้ายก็คือรูปที่5อันนี้ ก็คือมีสามเหลี่ยมมุมฉาก5รูป แล้วก็สี่เหลี่ยม อันนี้คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส1รูป ใช่ไหมสี่เหลี่ยมจัตุรัส และก็มี สี่เหลี่ยมด้านขนานอีก1รูป ก็คือแทนแกรมเนี่ยจะประกอบด้วย ก็คือเป็นรูป7รูป รูป7ชิ้น ประกอบด้วย สามเหลี่ยม มุมฉาก5รูป5ชิ้น5ชิ้นจะได้เหมือนกัน แล้วก็สี่เหลี่ยม จัตุรัส1ชิ้น สุดท้ายคือ สี่เหลี่ยมด้านขนาน1ชิ้นอ่ะ ก็คือเป็นแทนแกรมก็คือเหมือนกับจะเป็นแผนภาพใช่ไหมคือเอาเราพอเราได้อย่างนี้เสร็จเราก็กระจายออกมาเป็นรูป7อันแล้วเราก็สามารถเอามาประกอบกันเกิดเป็นรูปต่างๆได้เยอะแยะมากมาย ซึ่งรูปแต่ละรูปเนี้ยมันจะมีลักษณะพิเศษ อะไรบางอย่าง ยังไม่บอก เก็บไว้เป็นความลับ <laughs> อย่างเช่น เป็นอย่างนี้ หนังสือมีใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็คือหน้าตาอย่างนี้ชุบชุบ ชุบชุบมองไม่เห็น อย่างเช่นรูปนี้ก็ได้อ่ะ ประมาณอย่างนี้ ก็คือจะเป็นรูปนี้ก็คือเป็นรูปเป็ดเนาะ รูปคน รูปม้าอะไรแบบนี้ประมาณนี้ สวย ก็คือแทนแกรมอันนี้ก็จบไปแล้ว เรื่อง รูปเรขาคณิตใช่ไหม ไม่ยากเลยเนาะ ไปดูเรื่องต่อไปกัน เรื่องจำนวนนับ
นี่คือวิธีการลดอุณหภูมิความเครียดของพี่ เฮ้ย